My heart is sad and lonely.
Yo.
I have
สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับจอสค่ะ Jossy Berry นะคะและก็คลิปนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่เราจะมา ทาดา เห่อแกะกล่องนั่นเองค่ะวันนี้ก็จะมาเห่อแกะกล่องกระเป๋าใบใหม่จากแบรนด์ Prada นั่นเองนะคะคือจะบอกว่าใบนี้เนี่ยเป็นใบที่กำลังฮอตแล้วก็มาแรงที่สุดเลยในตอนนี้นะคะก่อนอื่นเนี่ยจะต้องขอบอกก่อนนะคะว่าจอแอบเกรงใจนิดๆนะที่จะมาเห่อแกะกล่องเพราะว่าช่วงนี้แอบเห่อแกะกล่องบ่อยเหมือนกันนะคะด้วยความที่เศรษฐกิจตอนนี้มันไม่ค่อยดีด้วยนะคะซึ่งจอร์จก็อยากจะแนะนำว่าเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครที่อาจจะไม่มีเงินหรือว่าอาจจะต้อง save เงินไว้เพื่ออนาคตนะคะก็แนะนำว่าให้เก็บเงินไว้ดีกว่านะคะหรือว่าถ้าใครที่อาจจะเก็บเงินมาทั้งชีวิตเพื่อที่ว่าแบบคือเราตั้งใจแล้วว่าเราจะซื้อหรือว่าใครที่อาจจะมีเงินอยู่แล้วแล้วก็การที่เราซื้อของเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลกระทบหรือว่าทำให้เราลำบากในอนาคตนะคะก็ซื้อไปเถอะเนาะก็ถือว่าเป็นการช่วยระบบเศรษฐกิจด้วยนะคะช่วงนี้เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะก็อยากให้ดูเพื่อความบันเทิงแล้วกันเนาะเพราะว่าจริงๆมีหลายคนนะที่คอมเมนต์มาเวลาที่แบบพี่จอยพาไปช้อปปิ้งหรือว่ามาเห่อแกะกล่องอะไรเงี้ยก็จะมีคนมาคอมเมนต์ว่าแบบดูแล้วเหมือนได้ไปช็อปเองหรือว่าดูแล้วแบบเหมือนได้มาเห่อแกะกล่องเองจริงๆอะไรเงี้ยก็อยากให้คนที่ดูแล้วเนี่ยได้รับความบันเทิงนะจ๊ะโอเคค่ะก็เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะว่าครั้งนี้พี่จอยช็อปกับที่ไหนนะคะทาดา ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนไกลเลยนะคะ SF Brand Name นั่นเองค่ะซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยพี่จอยตั้งแต่ปลายปีหรือว่าต้นปีอะจำไม่ได้ที่คลิปแรกที่ไปถ่ายเลยก็คือตอนนั้นเนี่ยเขามี งานเซลล์นะคะพี่จอยก็ไป vlog มาให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยเนาะแล้วก็เมื่อประมาณช่วงเดือนที่แล้วป้าที่มาเห่อแกะกล่องกระเป๋าบอยให้กับเพื่อนๆได้ดูกันแล้วก็ขอฝากไว้นิดนึงนะคะสำหรับช่วงนี้เนี่ยใครที่อาจจะมีกระเป๋าแบรนด์เนมมือสองที่แบบว่าอาจจะรู้สึกว่าแบบไม่อยากจะใช้แล้วอยากจะเอามาขายเพื่อแบบว่าให้ได้เงินมามากกว่านะคะก็แนะนำว่าเอามาฝากขายกับทาง SF ได้เลยนะคะตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะมีโปรโมชั่นอยู่ก็คือเหมือนกับว่าเอามาฝากขายเนี่ยก็จะได้เงินด้วยนะคะแล้วก็ อีกหนึ่ง service อันนี้ทางร้านเนี่ยเขาส่งรูปมาให้พี่จอยดูนะคะคือจะเป็นการเขาเรียกว่า service รับซื้อแบรนด์เนมถึงบ้านนะคะไม่รู้ว่ามันโฟกัสหรือเปล่า นี่นะคะโฟกัสแล้วเนาะคือเขาอ่ะจะมีทีมงานก็คือจะเอารถตู้ไปรับเลยนะคะคือ service เนี่ยเขาเรียกว่า SF Luxury Service นะคะจะเป็นการรับซื้อแบบ First Class คือทางร้านเนี่ยเขาก็จะมีคนขับรถตู้นะคะแล้วก็มีทีมงานที่ช่วยประเมินราคานะคะอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจเนี่ยสามารถติดต่อไปทาง SF Brand Name ได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่จอยจะใส่ช่องทางการติดต่อไว้ให้ทั้งหมดตรงนี้เลยนะจ๊ะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องกันเลยดีกว่าว่าในนี้จะมีอะไรนะคะคือจะบอกว่าพี่จอยอ่ะเพิ่งโพสต์รูปไปวันนี้แล้วก็แบบ แตกแตนมากคือแบบมีแต่คนชอบน้องคนนี้อะไรเงี้ยเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ ประทับใจนะคะ ข้างหน้ากล่องนะคะคือกล่องของเขาเนี่ยก็จะมาเป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยก็จะเขียนเป็นสัญลักษณ์ของ Prada นั่นเองนะคะจะบอกว่าชิ้นนี้เป็น Prada ชิ้นแรกของพี่จอยเลยนะคะก่อนหน้านี้ยังไม่เคยมีไอเทมชิ้นไหนจาก Prada เลยเนาะเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยจ้ะ ทาดา นี่ค่ะทุกคนตอนที่เปิดออกมาเนี่ยตอนนี้เราก็จะเจอกับอะไรที่แบบว่ามันอยู่ข้างบนนี้เดี๋ยวพี่จอยจะเอาให้ดูนะคะว่ามันมีอะไรบ้างทางร้านเนี่ยคือเขาน่ารักมากๆเลยค่ะเขามีตัวนี้มาให้คือจะเป็นมาสก์หน้านะคะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะมาสก์กันเชื้อโรคอะค่ะนี่ค่ะก็จะเป็นของ SF เลยนะคะน่ารักมากแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเขาจะมีตัวนี้มาให้นะคะเป็น cleansing spray นะคะคือไม่รู้ว่าทำไมวันนี้มันไม่โฟกัสนะ โอเคมาละ นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นสเปรย์ที่มาเป็นซองแบบนี้นะคะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นอันนี้ก็จะเป็นใบเสร็จของทางร้านนะคะบอกราคาเลยแล้วกันนะคะอันนี้อยู่ที่ 21,900 บาทนั่นเองนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโบชัวของทางร้านนั่นเองนะจ๊ะข้างในนะคะเราก็จะเจอกับถุงผ้าซึ่งอันนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นถุงผ้าของ Prada คือพี่จอยคิดว่าทางร้านไม่แน่ใจว่าคือเขาไม่มีถุงผ้ามาให้หรือเปล่าทาง Prada เองนะคะทางร้านเขาก็เลยอาจจะเอาถุงผ้าแบบสำรองมาให้เป็นแบบนี้ค่ะก็จะเป็นสีดำแบบนี้ ทุกคนมันไม่โฟกัสอีกแล้วอ่ะวันนี้กล้องพี่จอยเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะโอเคถ้าเกิดว่าหลุดโฟกัสยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะโอเคส่วนข้างในนะคะเราก็จะเจอกับ ชาดาก็จะเป็นน้องของเรานั่นเองนะคะซึ่ง Prada ใบนี้นะคะก็จะเป็นรุ่น Re-edition ปี 2000 นั่นเองนะคะเดี๋ยวขอดูก่อนว่าถูกไหม ถูกแล้วค่ะจะเป็น Re-edition ปี 2000 ซึ่ง โคตรน่ารักค่ะทุกคน จะบอกว่าเมื่อประมาณช่วงต้นปีนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นต้นปีที่พี่จอยได้เข้าไปลองที่ช็อป Prada แต่ว่าตอนนั้นที่เข้าไปลองเนี่ยไม่ได้ลองรุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบบเป็นรุ่นสายยาวค่ะทุกคนแล้วก็คือรุ่นนั้นเนี่ยเหมือนกับว่ามันจะเหมาะกับการ cross body มากกว่าอะไรเงี้ยเราก็เลยลองแล้วก็ปรากฏว่าเรามีความรู้สึกว่าแบบรุ่นนั้นเนี่ยมันไม่ค่อยเหมาะกับเราสักเท่าไหร่แต่ว่าถามว่าชอบไหมคือชอบมากเพราะมันน่ารักมากทุกคนแล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบ in trend มากๆเลยนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลยแบบ วางไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพื่อนก็บอกว่าแบบยังไม่ค่อยเหมาะกับแกเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเนาะจนผ่านไปอีกสักพักหนึ่งนะคะทุกคนก็ไปเจอรูปใน Instagram เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูตรงนี้แล้วกันอะ คือเป็นรูปใน Instagram ที่ อินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งอ่ะเขาเอามาโพสต์นะคะแล้วก็มันสวยมากคือมันเป็นใบสีฟ้าแบบนี้เลยทุกคนคือแบบเป๊ะๆตรงตามที่เราอยากได้เลยแล้วพอเราเห็นอ่ะเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเกิด inspiration อ่ะมันเป็นแค่แบบรูปกระเป๋าที่วางอยู่บนโต๊ะอ่ะทุกคนแล้วก็มีกาแฟวางอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราเห็นแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบ มันทำให้หัวใจเราพองโตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันมี passion เกี่ยวกับกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าแบบอยากได้มากๆเลยจนมาเจอที่ร้าน SF Brand Name นะคะเขาวางขายอยู่ก็เลยติดต่อกับทางร้านไปนั่นเองนะคะกระเป๋า Prada รุ่นเนี้ยมันจะเป็นรุ่นที่แบบเป็นวินเทจเลยนะคะซึ่งจอคิดว่ารุ่นวินเทจเนี่ยมันน่าจะไม่มีป้าย tag ตรงนี้นะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ย น่าจะเคนโดแล้วก็เบลล่ามั้งที่เขาเอามาถือคือมันจะเป็นรุ่นวินเทจเลยทุกคนแล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นมันก็บูมเลยคือแบบว่าทุกคนก็หาซื้อกันอะไรเงี้ยจนในที่สุดเนี่ยPrada เขาก็เลยต้องออกเป็นรุ่นใหม่ที่เป็น re-edition นะคะออกมาวางขายเลยนะเพราะว่ามันแบบกระแสมันมาแรงมากๆเลยนะคะแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยทางร้านที่เขาขายวินเทจเนี่ยเขาจะขายกันอยู่ที่แบบหลักพันอะไรเงี้ยแต่หลังจากที่อินฟลูเอนเซอร์เอามาถือปุ๊บเนี่ยคือราคาแบบเด้งขึ้นมาเป็นหลักหมื่นเลยนะทุกคนมันก็เลยทำให้แบบวินเทจเนี่ยกลับมาบูมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะจนแบบว่า Prada ต้องออกมาผลิตใบนี้อีกรอบนึงเลยนะคะซึ่งจะบอกว่าใบนี้นะคะของทาง SF เนี่ยต้องบอกว่าเป็นใบใหม่เลยนะคะเป็นไม่ได้เป็นมือสองนะคะแต่ว่าเป็นใบใหม่ที่เพิ่งออกมาจากช็อปเลยนะคะก็เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะว่า ลักษณะของเขาเป็นยังไงนะคือก็จะบอกว่าใหม่มากนี่นะคะข้างหน้าก็จะมีสัญลักษณ์ของ Prada อยู่นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นป้าย tag ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเราสามารถที่จะเอากุญแจเอาอะไรมาคล้องได้นะคะมันก็จะเป็นห่วงๆแบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็ตรงนี้เขาก็จะเขียนว่า Prada Re-edition 2000 นะคะก็จะเป็นของปี 2000 นั่นเองข้างหลังนะคะพลิกออกมาก็จะเป็นแบบ plain ๆแบบนี้เลยนะคะทุกคนคือดีไซน์เนี่ยมีความคลาสสิกแล้วก็มีความแบบ เรียบหรูมากๆเลยนะคะแล้วก็ตรงสายเนี่ยจะเป็นสายใหญ่แบบนี้นะคะรู้สึกว่าเขาจะมีสาย2แบบนะถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นสายสั้นแบบนี้จะมีสายที่เป็นแบบสายหนังธรรมดาจะเป็นสายเล็กๆนะคะ เฮ้ยคือแบบวันนี้เป็นอะไรไม่รู้คือแบบกล้องหลุดโฟกัสตลอดเลยอะโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูข้างในกันนะคะตรงช่องซิปเนี่ยก็จะเป็นซิปแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ชดาเปิดออกมาคืออันนี้เนี่ยจะบอกว่าพี่จอยหามาใส่เองนะคะเพราะว่าตอนที่มาเนี่ยเขาจะมาแบบโล่งๆคือไม่มีอะไรยัดนะคะอันนี้ก็เลยไปเอา ของ Dior นะคะมายัดเพราะว่าพี่จอยอยากให้ตอนที่เราเก็บเนี่ยมันเป็นทรงแบบอุ้มๆแล้วก็ดูเรียบๆแบบนี้นะคะมันจะได้แบบดูไม่เก่านั่นเองนะคะแล้วก็ข้างในเนี่ย จริงๆตรงนี้เนี่ยอันนี้มันจะเป็นของร้านชื่อว่าร้าน M Boutique นะคะเดี๋ยวพี่จอยจะขึ้น Instagram ให้คือเขาส่งมาให้ตอนนั้นเนี่ยจริงๆมันเอาไว้สำหรับรองก้นของรุ่น Gucci Marmont นะคะGucci ของพี่จอยจะเป็นไซส์เล็กแต่ว่าทีนี้เนี่ยพอเอามาเทียบกับอันนี้แล้วเนี่ย มันจะเล็กกว่านิดหน่อยนะคะ เห็นปะ คือมันจะเล็กกว่า Prada นิดนึง ซึ่ง Prada มันจะมีความยาวมากกว่า แต่ว่าพอใส่แล้วเนี่ยก็คือมันสามารถใส่ลงไปได้นะคะทุกคน คือพี่จอยเอามาใส่เนี่ยเพื่อที่ว่าไม่ให้ตูดของมันเนี่ยห้อยนั่นเองนะคะ เพราะว่าบางทีถ้าเกิดว่าเราใส่ของเนี่ยตูดตรงนี้มันอาจจะห้อยลงมา ข้างในนะคะ ทุกคนมันจะเป็นลายๆแบบนี้ค่ะ ซึ่งกล้องของเราก็ไม่โฟกัสอีกแล้วนะคะ เห็นปะ นี่นะคะ มันจะเป็นลายแล้วก็สกรีนว่าแบบ Prada นะคะ แล้วก็จะมีป้าย tag อยู่เขียนว่า Prada Milano นะคะ ตรงนี้นะจ๊ะ ช่องข้างในเนี่ยคือมันจะเป็นช่องแบบ plain ๆเลยนะทุกคน คือมันจะไม่มีแบบไม่มีช่องเล็กๆ หรือว่าช่องซิปอะไรมาให้เลยเนาะ ซึ่งพี่จอยมีความรู้สึกว่าจริงๆ ถ้าเกิดว่าเขาทำเป็นช่องซิปมาให้เนี่ย จะดีมากๆ เพราะมันจะทำให้เราเวลาเก็บของเนี่ยมันจะ organize ได้ดีมากกว่า แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่มีความรู้สึกว่า amaze มากกับการ ช็อปที่ SF Brand Name นะคะ ก็คือเขามีกล่องมาค่ะทุกคน คือปกติเนี่ยพี่จอยเข้าไปดูแบบหลายคลิปมากๆของเมืองนอกเนี่ย ส่วนใหญ่จะมาแค่แบบเป็นถุงผ้านะคะ คือจะไม่มีกล่องเนาะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมีกล่องมาให้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบเลิศมากๆเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เขาก็จะมีเขาเรียกว่าอะไร เป็นการ์ดนะคะ เป็นการ์ดแล้วก็เป็น care booklet ของทาง Prada เองนะคะ ก็จะมาเป็นสีแบบนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็การ์ดตรงนี้นะคะ เราสามารถเช็คได้เลย มันจะเป็น authenticity card ของทาง Prada เองนี้นะคะ ก็จะเขียนว่า Prada แบบนี้ แล้วก็พอพลิกมาอีกข้างนึงเนี่ย เราก็จะเห็นเลยนะคะว่า อันนี้เนี่ยเขาออกช็อปมาจากPrada EmQuartier นะคะ แล้วก็ออกมาวันที่ 19 มกราคมปี 2020 นี้เองนะคะ ก็คือเป็นอะไรที่ใหม่มากๆเลยค่ะ อย่างที่บอกว่าใบนี้เป็นใบใหม่ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าใบเล็กๆแบบนี้เนี่ยมันจะสามารถใส่อะไรได้บ้าง คือจะบอกว่าตอนแรกอะพี่จอยคิดว่าแบบมันเล็กมากทุกคนคิดว่ามันน่าจะเล็กกว่าที่เราคิด แต่ว่าพอหลังจากที่ลองเอาใส่ของแล้วเนี่ยปรากฏว่าแบบโอ้โห ใส่ของได้เยอะมาก นี่นะคะ ก็จะเริ่มจากกระเป๋าตังค์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของหลุยส์วิตตองนะคะ ก็เอาใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะมีอันนี้จะเป็นแป้งพับนะคะของ Tom Ford นั่นเองนะคะ ใส่ลงไปนี่นะคะ ก็จะเห็นว่าข้างในเนี่ยก็จะยังมีช่องเหลือให้ใส่อีกเยอะมากเลยนะคะ เอาอะไรอีกก็จะมีมือถือนะคะ อันนี้ก็จะเป็น iPhone 10 นะคะ เป็นแบบไม่ plus นะ แต่ว่าเคยดูรีวิวแล้วคนที่ใช้ plus ก็สามารถใส่ลงไปได้เหมือนกันนะจ๊ะ นอกจากนั้นอันนี้จะเป็นหูฟังไร้สาย เดี๋ยวอันนี้เอาให้ดูนิดนึง คือพี่จอยเพิ่งได้มาใหม่นะคะ เป็นของแบรนด์ Sudio นั่นเองนะคะทุกคน มันน่ารักมากดูดิ มันมีความแบบปุ้มปุ้ยอะแล้วก็ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จริงๆ ตอนนี้มีโค้ดส่วนลดอยู่นะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะตามไปซื้อเลยที่Sudio Thailand นะคะ ในเว็บไซต์ แล้วก็เดี๋ยวพี่จอยขึ้นโค้ดส่วนลดไว้ให้ตรงนี้นะคะ จะได้ส่วนลด 5% ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะคะ จะถูกกว่าของ Apple นะคะ แล้วก็รูปลักษณ์ของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มันน่ารักดีอ่ะ คือพี่จอยลองใช้แล้วมันแบบมันดูด ตรงเนี้ยมันจะพอใส่ลงไปปุ๊บเนี่ย ขอเอาออกก่อน พอใส่แล้วมันจะดูดจึ๊บแล้วเราจะไม่ได้ยินเสียงข้างนอกอะทุกคนคือมันเก็บเสียงได้ดีมากๆเลยนะ ใช้โค้ดส่วนลดก็จะถูกลงไปอีกนั่นเองนะจ๊ะ นี่พอใส่หูฟังไปแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าออกไปข้างนอกยังไงก็ต้องพกด้วยนะจ๊ะ ซึ่งคิดว่าน่าจะไม่โฟกัสอีกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ลงไปแบบนี้ แล้วก็มีลิปสติกนะคะ อันนี้จะเป็นสีที่พี่จอยทาวันนี้เลยนะคะ ก็เป็นของ YSL นะคะ เบอร์ 08 แท่งจะเป็นแบบนี้นะคะ คิดว่าปกติแล้วในชีวิตประจำวันก็น่าจะพกของแค่ประมาณนี้นะคะทุกคน ขอให้โฟกัสนะคะ คือมันใส่ได้เยอะนะ เอาจริงๆ ใส่ได้เยอะกว่ากระเป๋า mini size บางใบด้วยซ้ำ อาจจะด้วยความที่ว่านางเป็นผ้านะคะ นางก็เลยมีความแบบยืดหยุ่นนะคะ พี่จอยอาจจะมีความเอื้อมนิดนึงนะ เพราะว่ามันไม่โฟกัสอะต้องเอื้อมไปแตะหน้าจอให้มันโฟกัสนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะปิดนะคะ พอปิดปุ๊บ ก็จะเป็นประมาณนี้ คือทุกคนพอเวลาใช้จริงอ่ะ มันจะมีความแบบห้อยๆ มีความแบบหย่อนๆแบบเนี้ย ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยนะนึกออกปะเนี่ยมันจะได้ feel แบบมีความเป็นวินเทจนะคะ เวลาใช้เราก็สามารถคล้องแขนแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะเอาขึ้นไหล่แบบนี้ก็น่ารักทุกคนดูดิ โอ้ยมันน่ารักมากเลยอะโอเคค่ะทุกคนคิดว่าวันนี้พี่จอยก็น่าจะรีวิวได้แบบละเอียดแล้วเนาะถ้าเกิดว่าใครที่อาจจะมีข้อสงสัยอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาถามกันได้เลยนะจ๊ะแล้วก็ขอฝากไว้นะคะสำหรับร้าน SF Brand Name นะคะ คือถ้าเกิดว่าใครที่มีเงินหรือว่าอาจจะเก็บเงินมาแล้ว คิดว่าการที่ซื้อจากร้านที่แบบขายพวกมือสองอะไรแบบเนี้ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าอะไรที่เราสามารถที่จะ save เงินได้เนี่ยก็ save เถอะค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามด้วยนะคะเอาเป็นว่าเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าเกิดว่าอยากให้พี่จอยทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย
I have.